ไปเลยนะคะ ใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนานสูงสุด สาม เดือนนะคะ เพียงเดือนละ สามพันสามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์มือสองหนึ่งคันนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ น้องรถเมย์นะคะ แนะนำคันนี้เลย สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องรถเมย์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดค่ะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ตั้งอยู่แยกเอ็กซเรย์ใกล้โลตัสท่าทองนะคะคุณลูกค้าค่ะมาง่ายมากๆเลยนะ มาไม่ถูกนะคะ จิ้มข้อความทักหาแอดมินได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะขอ location ที่แอดมินได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะ น้องรถเมย์ยืนอยู่กับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า รุ่น S Limited ปี สองพันสิบ นะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะพาไปชมรีวิวกันเนาะไปค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ พาเริ่มชมรีวิวที่ห้องเครื่องของน้อง Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า S Limited กันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ห้องเครื่องของน้องนะคะน่ารัก มากๆเลยนะคะ เล็กกระทัดรัดนะคะคุณลูกค้าค่ะน้องได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ นะคะคุณลูกค้าขาสี่สูบนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ สัญลักษณ์โตโยต้านะคะคุณลูกค้าค่ะยังชัดเจนอยู่เลยนะน้องรถเมย์ขออนุญาตจิ้มรอยตะเข็บให้ดูนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะตะเข็บเดิมๆนะคะ จะต้องนิ่มแล้วจิ้มแล้วเป็นรอยนะคะคุณลูกค้าค่ะเห็นรอยเล็บน้องรถเมย์ไหมคะโอเคขออนุญาตจิ้มเบาๆพอนะ เดี๋ยวน้องจะเป็นรอยนะคะคุณลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กังวลว่าออกรถมือสองเนาะแบตเตอรี่จะได้ดีหรือเปล่านะคะคุณลูกค้าค่ะน้องรถเมย์นะคะ ตัดปัญหาไปเลยนะคุณลูกค้าแถมแบตเตอรี่ให้ใหม่อีกหนึ่งลูกนะคะคุณลูกค้าค่ะใช้งานนะคะ ยาวๆกันเลย ไฟหน้าของน้อง Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า S Limited คันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นไฟหน้าธรรมดานะคะ โคมไฟของน้องนะคะ ใสปิ๊งมากๆเลย ไม่มีร่องรอยการแตกหักหรือชำรุดอย่างแน่นอนนะคะคุณลูกค้าค่ะและด้านหน้าตัวรถนะคะ น้องได้มาเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะคุณลูกค้าขาเห็นสัญลักษณ์โตโยต้าอย่างชัดเจนค่ะ และมาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะคุณลูกค้าขา น้องคันนี้นะคะคุณลูกค้าขากระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะคุณลูกค้าที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ โอเค มาดูในส่วนของยางนะคะคุณลูกค้าขายางน้องคันนี้นะคะ ได้เป็นสเปค หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ขอบ สิบห้า นั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะแม็กเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะแม็ก สีเทานะคะคุณลูกค้าขาสี่รูและด้านข้างตัวรถนะคะลูกค้าขามือจับเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ อ่ายังเห็นสัญลักษณ์ของ โตโยต้า นะคะคุณลูกค้าขาติดอยู่เลยนะคะบ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีถอดกระจกหรือว่าถอดของอย่างอื่นออกเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสติกเกอร์น้องยังอยู่ครบนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะคะคุณลูกค้าค่ะ โอเคด้านหลังนะคะ ได้มาพร้อมกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเสาอากาศนะคะให้แล้วนะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะคะคุณลูกค้าค่ะ เห็นสัญลักษณ์ โตโยต้า นะคะ รุ่น Yaris นะคะ ชัดเจนเลย รุ่น S Limited นะคะคุณลูกค้าค่ะ ขออนุญาตตากล้องซูมรุ่นให้ดูหน่อยจ้ะ S Limited นะคะคุณลูกค้าค่ะ สัญลักษณ์เขาเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ หาน้อยมากๆเลยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ บนท้องถนนเนี่ยคือแบบว่า เป็น limited จริงๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ น้องคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะได้เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้แล้วสองจุดนะคะ โอเคค่ะ รอบคันแล้วนะคะ ขออนุญาตทดสอบอีกอย่างหนึ่งคือ รถที่ไมค์กู๊ดคาร์นะคะ คุณลูกค้าค่ะเราการันตีเลยว่ารถทุกคันนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่มีรถอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะเราไม่ตัดต่อรถมาให้คุณลูกค้าหรือสวมซากมาให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ขออนุญาตเคาะตัวรถนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะ ชมนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผิวพรรณบางๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้ารถเก็บสีทำสีปานะคะ อ่าเคาะแล้วมันจะแบบดูหนาๆเนาะแต่เนี้ย ใสๆบางๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องรถเมล์นะคะ ไปต่อรีวิวที่ห้องผู้โดยสารของน้อง Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า S Limited กันเลยค่ะ ค่ะดามและตอนนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะน้องรถเมล์นะคะ ขออนุญาตเข้าไปรีวิวห้องผู้โดยสารของน้อง Yaris หนึ่งจุดห้า นะคะ ปี สองพันสิบ ก่อนเลยนะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ และเป็นปุ่ม พุชสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าจ๋า โอเคค่ะ เครื่องยนต์ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยของน้องนะคะคุณลูกค้าค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะโตโยต้านะคะเขาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยให้ลูกค้ายืนหนึ่งอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะคอนโซลกลางนะคะคุณลูกค้าค่ะจะได้เป็นสี two-tone นะ สีดำสลับสีทองนะคะ หน้าจอแสดงการขับขี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะจะอยู่ที่คอนโซลกลางเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ไมล์คันนี้นะคะคุณลูกค้าขา น้อยมากๆเลยนะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาเพียง หนึ่งแสนหกพัน กับอีก สองร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะอายุน้องก็ สิบ ปีขึ้นแล้วเนาะโอ้แต่น้องยังดูใหม่แล้วก็แบบรู้สึกว่าเข้ามารู้สึกภายในรู้สึกไม่ได้ล้าสมัยเลยนะคะ ยังทันสมัยอยู่แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทแล้ว แล้วก็เป็นปุ่มพุชสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะเครื่องเล่นนะคะรองรับ เอ็ม พี สาม นะคะ ดี วี ดี นะคะคุณลูกค้าขารองรับเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะคุณลูกค้าขาแอร์นะคะ จะเป็นแอร์มือหมุนเนาะน้องรถเมย์เนาะรีวิวตลอดคือเรื่องแอร์นะคะคุณลูกค้าขาเพราะแอร์เนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะในการขับขี่นะคะ ลูกค้าที่อยู่ทางไกลไม่ได้อยู่จังหวัดพิษณุโลกหรือจังหวัดใกล้เคียงน้องรถเมย์เนาะอาจจะแบบว่าสั่งจองรถที่ออนไลน์แล้วให้น้องรถเมย์นะคะขับไปส่งถึงหน้าบ้านอาจจะเป็นกังวลเรื่องแอร์หรือเปล่านะคะน้องรถเมย์ทดสอบแอร์คันนี้ให้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะว่าเย็นมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ แอร์ใช้งานได้ดีเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เนาะ เป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วนะคะคุณลูกค้าขา อ่าเดี๋ยวมาในส่วนของด้านนั่งของคนขับนะคะคุณลูกค้าด้านซ้ายมือนะคะ คุณลูกค้าขาได้ช่องเก็บของมาให้แล้วหนึ่งช่องนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเบาะนะคะคุณลูกค้าขาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ รู้สึกว่าเบาะผ้าเนี่ยแบบต่างจากรุ่นอื่นที่น้องรถเมย์เคยรีวิวมาเลยนะ รู้สึกว่ามันแบบ ทันสมัยแล้วก็หรูหรามากเลยค่ะคุณลูกค้าขาเบาะแบบนี้นะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาในที่ส่วนของแผงข้างประตูรถนะคะคุณลูกค้าขา ได้แผงข้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขา แทรกอาบุมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บุลายผ้านะคะ คุณลูกค้าขาเป็นลายของเขามาอ่ารุ่น S Limited น้องรถเมย์เข้าใจแล้วทำไมเป็น S Limited นะคะ คุณลูกค้าขาก็อย่างที่ลูกค้าเห็นรีวิวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูที่เบาะของคนผู้โดยสารแถวที่สองกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวตากล้องรบกวนตากล้องเปิดเบาะแถวที่สอง แบบเบาะแถวด้านหลังให้หน่อยนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าจ๋าได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันเลยค่ะ โอเค ขออนุญาตเปิดประตูรถนะคะ รีวิวเนาะเบาะด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มี belt เข็มขัดนิรภัยให้ เหมือนเคยเหมือนทุกคันเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ belt นะคะ สภาพ belt นี่คือให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และเบาะนะคะคุณลูกค้าค่ะได้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะร่องรอยการใช้งานนะคะริ้วรอยการใช้งานนะคะ แทบไม่มีเลย โอเคนะ เดี๋ยวน้องรถเมย์ขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านหลังให้ชมนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะ จะบอกว่าภายนอกน้องดูแบบเล็กกระทัดรัดนะ แบบดูแบบเอ๊ะภายในจะแคบหรือเปล่า แต่พอเข้ามานั่งจริงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ภายในของน้องนะคะ ดูกว้างขวางมากเลยแบบว่า headroom แบบยังเหลือๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ legroom ก็ไม่ชนนะคะ คุณลูกค้าค่ะโอเคนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ไปจ้ามาดูกันเลย ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะนะอุ้ย โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ เปิดด้านหลังให้ชมกันหน่อย โอ้โห สาบานว่านี่คือรถมือสองสาบานเลย และนี่คือรถมือสองจริงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังนี่คือแบบเหมือนเจ้าของเดิมไม่ได้ใช้งานมาเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คือมันใหม่มากๆเลยอ่ะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ เห็นถึงความใหม่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะคะ อ่ามีอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ เปลี่ยนยางอะไหล่นะคะ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ยางรั่วนะคะ ยางแตกกลางทางนะคะ ลูกค้าขาสามารถใช้ยางอะไหล่นะคะ เปลี่ยนได้เลยนะคะ อ่าโอเคนะคะคุณลูกค้าขาด้านหลังนะคะตากล้องอยากให้ตากล้องแบบถ่ายแบบสุดๆ ให้ดูเลยนะว่า มันใหม่มากจริง ๆ เลยอะค่ะ คุณลูกค้าค่ะรถแฮชแบ็กนะคะห้าประตูเนาะคือแบบว่าเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ได้จุกๆเลยอะคือแบบดีมากเลยอะค่ะ คุณลูกค้าขาภายนอกนะคะ เหมือนแบบเล็กกระทัดรัดนะคะ คุณลูกค้าขาแต่จะบอกว่าพอไปนั่งข้างในนะคะ คุณลูกค้ามันกว้างขวางแล้วก็ข้างหลังนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระนะคะ ได้จุกๆเลยค่ะ คุณลูกค้า เราไปฟังราคาแล้วก็โปรโมชั่นที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับราคา ขออนุญาตทวนชื่อรุ่นรถอีกหนึ่งครั้งนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า S Limited นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ คุณลูกค้าขาหน้าร้านนะคะ น้องรถเมล์ขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าขาแต่ว่าน้องรถเมล์นะคะ จัดโปรพิเศษนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะสำหรับที่คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะเอาไปเลยนะคะ ใจดีช่วยผ่อนคนละครึ่งนานสูงสุด สาม เดือนนะคะ เพียงเดือนละ สามพันสามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาประหยัดไปครึ่งหนึ่งสามเดือนเลยนะคะ คุณลูกค้าขาและน้องคันนี้นะคะ ได้สิทธิพิเศษและของแถมอะไรจากไมค์กู๊ดคาร์ไปบ้างนะคะหนึ่งปีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า ห้าพัน บาท สอง ปีพรบนะคะหากน้อยกว่า เก้าสิบ วันนะคะ ทางเรามีบริการต่อให้ฟรีสามนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเลยนะคะ ก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าค่ะสี่นะคะ ดูแลเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบไฟต่างๆนะคะ นานสูงสุด หก เดือนหรือ หมื่น กิโลเมตรค่ะ และแถมแบตเตอรี่ใหม่ให้หนึ่งลูกนะคะ คุณลูกค้าค่ะสบายใจอุ่นใจได้เลยนะคะ ในระหว่างการเดินทางนะคะ คุณลูกค้าค่ะโอเคนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะคะ ของทั่วประเทศไทยเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากออกรถที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้าค่ะเรามีบริการถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะคะ เพียงคุณลูกค้านะคะส่งบัตรประชาชนให้เราหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราดำเนินการต่อให้อย่างง่ายได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะและลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ อีกไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน Mazda Toyota Honda ต่างๆนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถทิ้งข้อความหรือคอมเมนต์นะคะ ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเผื่อแอดมินนะคะ เข้าไปเห็นคอมเมนต์คุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะได้หยิบรีวิวรถคันนั้นนะคะ มาให้คุณลูกค้าก่อนเลยค่ะ โอเคนะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะน้องรถเมย์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์แล้วก็ทีมงานไมค์กู๊ดค่ะ ทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะน้องรถเมย์จะไปรีวิวคันไหนอีกนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะโอเคนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ คุณลูกค้า add ไลน์ได้เลยแอดไมค์จีซีตองเก้านะคะ หรือสายด่วนหาเฮียไม้ได้เลยนะคะศูนย์หกสามหกเก้าหกหกหกห้าสี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องรถเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย